มีบูธด้วยนะคะ เดี๋ยวหลังจากบรรยายเนี่ยสามารถไปแวะชมพูดคุยสอบถามได้นะคะ ส่วนหัวข้อในวันนี้คาดว่าหลาย ๆ คนอ่านชื่อแล้วอาจจะแบบ เอ๊ะ มันจะ next level กันไปได้ยังไงนะคะ แล้วเรื่องสวัสดิภาพกุ้งเนี่ยตกลงมันคืออะไรกันแน่เนาะ มันเป็นเรื่องเดียวกับสุขภาพหรือเปล่านะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอทำความเข้าใจว่าสวัสดิภาพของกุ้งเนี่ยหมายถึงกุ้งที่อยู่ในบ่อนะคะ ไม่ใช่คนเลี้ยงกุ้งนะคะ สวัสดิภาพคนเลี้ยงกุ้งอันนี้ต้องไปเจรจากับเจ้าของฟาร์มนะคะ แต่ถ้าเกิดเรื่องสวัสดิภาพของ คนเลี้ยงกุ้งต้องไปเจรจาเจ้าของฟาร์มนะคะ แต่ว่า สวัสดิภาพของกุ้งขาวเนี่ยนะคะคือเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้นะคะ แล้วก็เป็นเทรนด์ที่ผู้ซื้อทั่วโลกถามหาจริง ๆ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำบริษัทนิดนึงนะคะ ของ Creative Lab Asia นี้เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาค่ะ ซึ่งคุณเจ้าของก็คือคุณเปาบาเดียนะคะ คาดว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาค่ะ ในไทยตอนนี้มี 2 คนก็คือคุณเปากับมีนเองนะคะ มีนจะดูแลรับผิดชอบ กิจกรรมนะคะในประเทศไทย แล้วก็ที่เวียดนามเนี่ยก็จะมีเพื่อนนะคะดูแลสำหรับเกษตรกรหรือว่าโครงการกิจกรรม เราเป็นบริษัทที่ปรึกษาค่ะ คือรับทำโปรเจกต์นะคะทั่ว Southeast Asia นะคะ ถ้าหากว่าใครมีกิจกรรมที่อยากจะต่อยอดหรือว่ายังสามารถติดต่อเราได้ค่ะ สำหรับโปรเจกต์ที่เป็นเรื่องสวัสดิภาพกุ้งขาวนะคะ เรารับโปรเจกต์มาจาก FAI Academy นะคะ อยู่ที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้รับโจทย์มาจากลูกค้าปลายทางอีกทีหนึ่งนะคะ คนที่เอ่ยชื่อได้เลยก็คือ Mark and Spencer แล้วเขาเนี่ยค่ะ ปกติเนี่ยทาง FAI อะค่ะ จะเป็นผู้ที่จัดจำหน่ายระบบ IoT การจัดการฟาร์มนะคะ ส่วนแต่ในเรื่องสวัสดิภาพเนี่ยเราก็คือมาทำงานกับเกษตรกรทั้งที่บราซิล ที่ฮอนดูรัส ที่เวียดนาม แล้วก็ที่ไทยนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะขยายโปรเจกต์ไปที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ นะคะ แต่ก่อนจะก้าวไปถึงเรื่องสวัสดิภาพกุ้งเนาะบินขออนุญาตเล่าถึงความสำเร็จของเรื่องสวัสดิภาพปลานิลก่อนค่ะ จริงๆอ่ะเริ่มแรกนะคะมาจากการเพาะเลี้ยงปลาแซลมอนเลยนะคะสำหรับในปลานิลนะคะ เราไปเริ่มที่ประเทศบราซิลค่ะ เพราะเป็นหนึ่งในผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกเลย นะคะ ถามว่าในตอนที่เราไปอธิบายแรกๆอะค่ะ ทุกคนก็สงสัยนะคะว่า สวัสดิภาพเนี่ยคืออะไร โอ้แต่ลืมถามไปค่ะ ไม่ทราบว่าในห้องนี้ค่ะ มีท่านใดเคยได้ยินเรื่องสวัสดิภาพกุ้งหรือสวัสดิภาพปลานิลบ้างไหมคะ ยังไม่มีใช่ไหมคะ คือมันเป็นเรื่องใหม่มากๆนั่นเองนะคะ แต่เอาจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ทุกท่านทำอยู่ เพียงแต่ไม่ได้ถูกหยิบขึ้นมาพิจารณานะคะ หรือว่าใส่คำจำกัดความเข้าไปว่าอันนี้แหละเป็นเรื่องสวัสดิภาพ นะคะ ทีนี้ถามว่าทำแล้วได้อะไรนะคะ อันแรกเลยค่ะก็คือเรื่องลดความเสียหายในการเลี้ยง ปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มปริมาณผลผลิตได้ อารมณ์คิดง่ายๆเหมือนกินไข่ไก่อารมณ์ดีอะค่ะ ท่านคิดว่าถ้าไก่อารมณ์ดีเนี่ยมันน่าจะถูกเลี้ยงแบบไหนคะ ก็ต้องอารมณ์ดีเหมือนกันใช่ไหมคะ เปิดเพลงให้ฟังเนาะแต่เราจะไปเปิดเพลงให้กุ้งก็กระไรอยู่นะคะ ก็ต้องดูว่าไก่ ได้รับอาหารอย่างเพียงพอนะคะ อุณหภูมิในห้องโรงเรือนที่เลี้ยงอยู่ก็ต้องเย็นสบายนะคะทำให้เขาเนี่ยเวลาออกไข่ก็ไม่มีความเครียด แล้วมันก็เลยได้ชื่อว่าเป็นไข่ไก่อารมณ์ดี การเลี้ยงกุ้งก็เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่ามันไม่เหมือนตรงที่ว่ากุ้งมันอยู่ในน้ำเนาะเราจะไปถามมันได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเราจะใช้วิธีอะไรเนี่ยเพื่อมาวัดว่าตกลงอีกุ้งบ่อเนี่ยมันเลี้ยงด้วยสวัสดิภาพดีหรือเปล่าค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ถามว่าแล้วเทรนด์ในปัจจุบันนะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีการพูดถึงบ้างนะคะ ถ้าเป็นในสัตว์บกไก่หมูปลาไก่หมูวัว ปัจจุบันเนี่ยเขาก็เริ่มนะคะ คือเริ่มจากปลาแซลมอนก่อน แล้วปัจจุบันเวลา บริษัทจะไปลงทุนที่ไหนนะคะ หรือผู้บริโภคเขาก็มีคำถามกลับมาค่ะฉะนั้นโจทย์แรกที่เราได้รับก็คือเป็นลูกค้าที่ประเทศอังกฤษนะคะ เขาก็ถามทาง Mark and Spencer มาว่า คุณจะแน่ใจได้ไงว่าปลากับกุ้งที่มาขายให้เรากินน่ะ มันมีความเป็นอยู่ที่ดีหรือเปล่า ถูกฆ่าอย่างมีมนุษยธรรมหรือเปล่านะคะ นั่นเป็นสาเหตุว่าแล้วทำไมเราถึงมาทำงานในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าในมาตรฐานที่เป็นระดับโลกนะคะ อย่างเช่น ASC BAP เนี่ยเขาก็มี section หนึ่งเหมือนกันค่ะ ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องสวัสดิภาพนะคะว่าเราเลี้ยงสัตว์ เป็นยังไงบ้างเหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้เริ่มเข้าโปรแกรม AIP หรือ ASC หรือ BAP นะคะ ก็น่าจะคุ้นเคยกับหัวข้อนี้ นะคะ แล้ว ตัวอย่างนะคะที่ชัดเจนเลย อันนี้จะเป็นฟาร์มที่ประเทศบราซิลก็คือตัว BTJ Aqua นะคะ ซึ่งผลิตปลานิลแล้วก็ส่งเข้าโรงแร่ เขาพบว่าพอ อบรมนะคะด้วยอันนี้ แล้วก็เรามีแอปพลิเคชันให้ใช้ฟรีด้วยค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องบอกว่าตัวสวัสดิภาพสัตว์อะค่ะเป็นประกาศนียบัตรที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ฟรีไม่ต้องเสียเงินนะคะ ไม่ต้องเอาเงินมาจ่ายให้เราเนาะ จะทำหรือไม่ทำก็ได้ แต่ถ้าทำคุณก็มีโอกาสที่จะขายได้มากขึ้นนะคะ พอเขาเอาระบบนี้ไปใช้อะค่ะ มีการตรวจวัดทุก สัปดาห์นะคะ เขาพบว่าปลาที่ปกติรับซื้อจากเกษตรกร ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นจะทำปลานิล แล่ 10,000 ตัน อาจจะต้องซื้อปลา อย่างน้อยจะทำปลาแล่5,000 ตันนะคะ ต้องซื้อปลา 10,000 ตัน แต่กลายว่าพอใช้ระบบสวัสดิภาพสัตว์อะค่ะ ปลานิลสวยขึ้น ของเสียในการผลิตลดลง อาจจะไม่ต้องซื้อถึง10,000 ตันแล้วก็ได้อาจจะซื้อให้ 8,000 ตันก็พอได้ผลผลิต 5,000 ตัน พอต้นทุนมันลดลงนะคะ เขาก็ขยายผลไปให้ เกษตรกรที่เป็นคนซื้อเข้าอะค่ะ ว่าคุณจะต้องใช้ระบบสวัสดิภาพสัตว์ด้วยงานไม่งั้นเราไม่รับซื้อคุณ เพราะว่าเขามองเห็นประโยชน์มากกว่านั้นนะคะ ไม่ใช่แค่เพียงปลาแร่นะคะหรือปลาเนื้อเนาะบริษัทที่ดูแลในขายลูกปลานะคะก็ได้รับประโยชน์เหมือนกันค่ะเขาพบว่าลูกปลามีคุณภาพดีขึ้นนะคะแล้วพอเขาส่งปลาไปขายเนี่ยเขาเกษตรกรเนี่ยค่ะสามารถใช้ตัวหลักสวัสดิภาพสัตว์เนี่ยติดตามได้ด้วยนะคะว่าปลาที่ส่งมาเนี่ยตรงกับสมมติได้คะแนนมาดีใช่ไหมคะเวลามาส่งของเนี่ยคือดูด้วยตาเราก็เห็นแล้วแหละว่าตกลงเนี่ยคนขายหลอกเราหรือเปล่าแต่ว่าเราก็สามารถใช้แอปพลิเคชันเนี่ยเพื่อประเมินได้อีกนะคะ สำหรับ ในส่วนของบริษัทที่เป็น consult ค่ะอันนี้ Aquawest ที่ประเทศอียิปต์นะคะเขาก็เอาแอปพลิเคชันตัวเนี้ยไปแนะนำเกษตรกรนะคะติดตามคุณภาพของผลผลิต แล้วก็ในทางกรมประมงอันนี้กรมประมงของที่ประเทศบราซิลนะคะพอเขาเห็นผลการใช้ในเรื่องตัวนี้พบว่าผลผลิตดีขึ้นมากเขาก็เลยรณรงค์นะคะเขาก็ส่งเสริมให้พนักงานเนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็สนับสนุนให้ใช้ในประเทศเลยนะคะสำหรับในกุ้งเนี่ยเราเป็น partner นะคะก็คือกับทาง Hydroneo นะคะแต่วันนี้มีไม่ได้มาขายแอป Hydroneo นะแต่ว่า Hydroneo มีส่วนนี้นะคะสามารถใช้ได้ฟรีนะคะใครสนใจอยากทดลองเนี่ยเดี๋ยวเราไปโหลดแอปพลิเคชันเดี๋ยวมินสอนให้ใช้ค่ะ แล้วกลับมาที่เรื่องนี้ค่ะแล้วโอ้โหฟังดูแล้วมันก็ดีนะหมอมีนแต่ว่าประเทศไทยเราก็ไม่ได้ส่งออกเนาะแล้วกุ้งมันก็ยังกินทั่วๆไปอ่ะแล้วมันจะดียังไงเนาะทำแล้วจะเสียเงินหรือเปล่าหรือจะได้ยังไงนะคะจริงๆแล้วเรื่องสวัสดิภาพมันเรื่องที่ใกล้ตัวมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะชวนทุกคนคิดแบบนี้ดูนะคะ อันนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่แต่นี่เป็นภาพตลาดนัดแห่งหนึ่งค่ะไม่ทราบว่าเวลาเราจะไปซื้อของเข้าบ้านเนี่ยเคยซื้อจากตลาดแบบนี้บ้างไหมคะ ไม่ยกมือถือว่าเคยซื้อทุกคนนะคะโอเคทีนี้อย่างเนี้ยค่ะสมมุติว่าเราคิดเมนูหนึ่งเนาะ เราได้ยินว่า เสาร์อาทิตย์นี้มีงานวันกุ้งไทยใต้ล่างโอเคนั้นเย็นนี้เราทำต้มยำกุ้งกินกันดีกว่านะคะเพื่อการโปรโมทแล้วก็ช่วยคนกุ้งด้วยกันเนาะ แต่ว่าความคิดนี้เนี่ยพอเราไปเล่าให้ที่บ้านฟังใช่ไหมคะคุณป้าข้างบ้านได้ยินเหมือนกันโอเคนะเดี๋ยวเย็นนี้ทำต้มยำกุ้งดีกว่าสนับสนุนหลานมีนสักหน่อยอุตส่าห์มาขึ้นพูดนะคะคุณป้าก็เตรียมตัวกำตังจะไปซื้อนะคะ ปรากฏว่า ไปเจอร้านขายกุ้งนะคะคุณคิดว่าคุณป้าของมีนเนี่ยเขาจะซื้อกุ้งแบบไหนไปให้หลานกินคะ ต้องสวยๆใช่ไหมคือถ้าสวยอันนี้มันอาจจะไม่ให้แบบสวัสดิภาพแบบดีเต็มที่เนอะแต่ถ้าสวยก็แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณป้าเจอแบบนี้ล่ะ คุณป้าก็จะบอกว่าโอ้โห อุตส่าห์จะซื้อไปทำให้หลานกินซะหน่อยกุ้งไม่สวยแล้วเปลี่ยนเป็นต้มยำไก่แล้วกันคุณคิดว่าเรื่องแบบนี้ค่ะ คุ้นๆไหมคะ กับเราเราก็เคยไหม ปลาก็เหมือนกันไหมคะ อุตส่าห์จะไปซื้อปลานิลปลาไม่สวยซื้อไก่ดีกว่าซื้อหมูดีกว่า นะคะแล้วคุณว่าอยากให้เรื่องพวกนี้แทนที่จะกำแต่ถ้าเกิดก็มีแต่ก็มีด้วยใช่ไหมคะที่บอกวันนี้จะทำไก่ทอดแต่ปรากฏว่า กุ้งกับปลานิลโอ้โหโคตรสวยเลยโคตรน่ากินเลย ฉันยอมควักตังค์ซื้อเพิ่มก็ได้ก็เคยเจอเหมือนกันใช่ไหมคะ นั่นเลยค่ะอันนี้ก็เลยเป็นข้อพิสูจน์เหมือนกันว่าจริงๆแล้วเรื่องสวัสดิภาพสัตว์เนี่ยมันอยู่ในทุกหย่อมหญ้าทุกกระบวนการการซื้อขายแล้วก็การเลี้ยงเลยค่ะฉะนั้นทำไมมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวแต่เป็นเรื่องที่พวกเราทำได้ทุกคนค่ะ เหลืออีกกี่นาที โอเคนะคะทีนี้เรื่องที่มาของสวัสดิภาพสัตว์ค่ะว่ามาได้ยังไงเนาะอยู่ๆใครเป็นคนบัญญัติขึ้นมานะคะ มียกตัวอย่างให้ดูอย่างนี้ดีกว่า ปัจจุบันเนี่ยเรื่องการ ทำให้กุ้งสลบโดยใช้ไฟฟ้าเนี่ยน่าจะกำลังเป็นประเด็นฮอตฮิตเลยนะคะแต่วันนี้ที่มาเนี่ยไม่ได้ชวนมาถกกันนะคะแต่ว่าจะชวนมาให้ดูว่าจริงๆแล้วบางเรื่องอะถ้ามันเป็นมาตรฐานที่ถูกบังคับ มาจากผู้บริโภคนะคะ บางทีเนี่ยแล้วก็บังคับมาเหมือนทางผู้บริโภคถามเธอฉันอยากได้กุ้งที่แน่ใจว่ามันจะตายอย่างมีมนุษยธรรมนะคะ แล้วก็มาบอกว่าไม่งั้นฉันไม่ซื้อกุ้งเธอนะ เขาก็จะไปคิดมาค่ะว่าเอ๊ะเราจะต้องทำยังไง แล้วก็บังคับนะคะมาถึงปัจจุบันก็คือน่าจะเคยได้ยินแล้วเรื่องสตันกุ้งโดยใช้ไฟฟ้า แต่ถ้าเกิดในทางกลับกันนะคะในหลักสวัสดิภาพสัตว์เนี่ยเราพยายามที่จะผลักจากล่างขึ้นบน ก็คือเราจะเอางานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสวัสดิภาพเหล่านี้จริงๆแล้วก็ใช้งานได้จริงๆมีข้อมูลสนับสนุนจริงๆค่ะ มาแบ่งปันความรู้กำหนดเป็นหลักเกณฑ์ให้เกษตรกรเนี่ยได้ลองใช้ก่อนนะคะก่อนที่จะ หายอ่ะ เธอจ๋าน้องดีจ๋าภาพหาย เล่าต่อนะคะว่า เป็นยังไง ที่ยกตัวอย่างง่ายเลยค่ะมีนเพิ่งไปบรรยายเกี่ยวกับเรื่องการวัดชี้วัดความเครียด ในกุ้งนะคะที่งาน Shrimp Summit ที่ประเทศบาหลีเมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แล้วก็ได้เจอประเด็น เดี๋ยวกลับมานี้ก่อนนะคะพอเรา ได้งานวิจัยมาแล้วนะคะเราก็จะมารวบรวมค่ะว่าในหลักสวัสดิภาพสัตว์เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะที่จำเป็นแล้วก็สามารถใช้ตัวชี้วัดแล้วก็บ่งบอกได้จริงๆว่าพวกเนี้ยเป็นตัวชี้วัดที่เหมาะสมแล้วก็ดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตีพิมพ์แล้วก็ไปทดลองใช้จริงๆด้วยนะคะกับเกษตรกรเพราะว่าบางทีเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็น เรื่องตัวชี้วัดนะคะที่ ใช้ได้ทั่วโลกก็จริง แต่ว่าบางตัวอาจจะไม่เหมาะสมก็ได้นะคะ อย่างยกตัวอย่างเรื่องความหนาแน่นของกุ้งกับปลาค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดเลยนะคะว่าถ้าเกิดกุ้งหนาแน่นเกินไป แสดงว่ากุ้งมีสวัสดิภาพไม่ดี แต่กลายเป็นว่านะคะบางฟาร์มถึงแม้จะเลี้ยงกุ้งหนาแน่น แต่เขาก็สามารถดูแลได้ นั่นก็แสดงว่าความหนาแน่นเนี่ยไม่ใช่ตัวชี้วัดที่ดีอีกต่อไปแล้วนะคะเขาก็เลยเอาออก แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของ อุณหภูมิน้ำสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือเรายึดจากไอเดียว่าสวัสดิภาพดีก็คือตรงตามที่กุ้งอยากได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ แล้วก็เราก็จะมีหลักสูตรออนไลน์นะคะ ให้เข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติม แล้วก็ทดลองใช้จริงด้วย แล้วก็จะมีงานวิจัยในแต่ละปีนะคะ เพื่อที่จะ นำเสนอแล้วก็นำเขาเรียกว่านำผลการใช้จริงนะคะ มาปรับปรุงในแต่ละปีเช่นกัน อันนี้ค่ะก็คือจะเป็นภาพงาน Shrimp Summit ที่บาหลีนะคะ เป็นงานที่น่าสนใจมากถ้าเกิดปีหน้าจัดอีกก็แนะนำนะคะ ถ้ามีโอกาสแนะนำให้เพราะว่าเขาจะนอกจากจะคุยเรื่องเทรนด์การเลี้ยงในปัจจุบันแล้วคะเขาก็เรียกเนื่องจากงานอ่ะมันจัดก่อนคนอื่นนะคะ ช่วงเดือนมิถุนาคมเอ้ยเดือนมิถุนายน ตื่นเต้นจะเรียกเดือนผิดเนาะ เดือนมิถุนายนเขาก็จะเอาพวกข้อมูล global trend ต่างๆนะคะ มาเล่าให้ฟังฉะนั้นคุณก็จะได้รู้ก่อนใครเพื่อนนั่นเองค่ะ งั้นโฆษณางานไปอีกเนาะ ค่ะ ทีนี้เนี่ยในงานเนี่ยค่ะ มีจะคุยเรื่องการใช้ตัวชี้วัดเนี่ยแหละค่ะ ส่วนอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะ คนนี้ ดรอมยาเนี่ยเขาทำเรื่องงานทดลองค่ะ ว่าการทำให้กุ้งอะ stun หรือว่าสูญสิ้นความรู้สึกเนี่ยค่ะ ด้วยไฟฟ้ากับด้วยน้ำแข็งเนี่ยตกลงมันยังไง เพราะเรื่องมันมีอยู่ว่า ทางผู้บริโภคนะคะที่ประเทศอังกฤษเรียกร้องให้ร้านค้าเนี่ย ใช้ การ stun ด้วยไฟฟ้าในกุ้งนะคะ ไม่งั้นเนี่ยจะไม่ซื้อ แต่เอาจริง ๆ แล้วอะค่ะ พอเราอันนี้ไม่ได้โจมตีเขาเนาะแต่จากที่เราค้นคว้ามางานวิจัยนะคะ กลายเป็นว่า เขาเอาหลักการเนี้ยมาจากสัตว์บก มาจากไก่ มาจากหมูนะคะ แล้วก็มาจากสัตว์ที่เป็นตัวใหญ่กว่า อย่างเช่นแซลมอนอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันก็เหมาะสมที่จะใช้กับวิธีนี้ แต่ว่าพอมาใช้กับกุ้งที่เป็น tropical species นะคะ แล้วก็วัดจริงจัง เอาจริงๆแล้วเนี่ย การใช้ ไฟฟ้าในการทำให้สลบเนี่ยค่ะ เอาจริงๆอ่ะมันต้องศึกษาอีกเยอะมากเลยนะคะ กว่าจะเหมาะสมที่มากำหนด แล้วก็มันมีข้อจำกัดในการใช้มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุคลากร อุปกรณ์ ใช้ผิดใช้ถูก ถูกช็อตตาย คนช็อตกุ้ง ถูกช็อตตายก็เป็นไปได้นะคะ มันเลยค่อนข้างเป็นที่ถกเถียง ในขณะที่เอาจริง ๆ แล้วอะค่ะ การใช้ ice slurry ก็คือแช่น้ำแข็ง แช่น้ำใส่น้ำแข็ง เหมือนที่ทำในปัจจุบันเนี่ย มันก็ยังเป็นวิธีที่ดีอยู่นะคะ เพียงแต่ เราอาจจะต้องมาดูว่าน้ำกับน้ำแข็งเนี่ยค่ะมันควรจะต้องอยู่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่แช่เท่าไหร่เพื่อให้ผลออกมาดีที่สุดนะคะซึ่งนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันฉะนั้นจะเห็นได้ว่าพอเรามีเขาเรียกว่าสวัสดิภาพสัตว์ที่มาตรฐานที่นำมาจากเกษตรกรงานวิจัยจริงๆเนี่ยค่ะมันจะเหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตจริงมากกว่านะคะ อันนี้ก็ถือเป็น question mark อยู่นั่นเองค่ะทีนี้หลักสวัสดิภาพกุ้งขาวนะคะเอาง่ายๆเลยค่ะ คิดง่ายๆเหมือนว่ากุ้งตามธรรมชาติแล้วเนี่ยเขาต้องการอะไรนะคะถ้าถามว่าคุณรู้จักกุ้งขาวดีแค่ไหน รู้จักที่มาของมันหรือไม่นะคะมีใครสามารถให้คำตอบได้บ้างคะ พี่พัดต้องช่วยแล้วไหม โอ้โหใช่หนูไม่ได้โชว์คำตอบก่อนหนูไม่ได้เอาบอกข้อสอบก่อนนะเนี่ยถูกค่ะนะคะนี่โอ้โหแม่ค่ะสวยสิเอาปรบให้พี่พัดหน่อยค่ะนี่นะคะ เพิ่มเป็นพี่เป็นพิธีกรเนอะเลยไม่ได้แจกรางวัล นะคะต้องขออภัยด้วยนะคะโอเค พอมันเป็นสายพันธุ์ในเขตร้อนเนอะมันก็ต้องการแบบ อากาศอุณหภูมิร้อนนะคะทีนี้เนี่ยค่ะเราก็มาตั้งโจทย์ว่าแล้วมันต้องการ ปัจจัยอะไรบ้างในการดำรงชีวิต ที่เราต้องการเพิ่มจำนวนนะคะแต่ว่าก็ต้องให้มันอยู่ในสภาพที่มันเหมาะสมเหมือนเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารคุณภาพ สุขภาพนะคะที่อยู่อาศัยแล้วก็รวมไปถึงการจัดการที่เหมาะสมด้วย ก็เลยเพราะว่าหลักสวัสดิภาพนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคือเรายึดตามทาง OIE นะคะตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น WOA นะคะก็คือมันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับกายภาพจิตใจตั้งแต่เกิดจนถึงตายเลยค่ะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอะค่ะกับไก่กับหมูเรายังพอมองได้เนาะแต่ว่ากับกุ้งอะค่ะคุณคิดว่า อย่างภาพเนี้ยค่ะ คุณว่าเกษตรกรกำลังคิดอะไรอยู่คะ น่าจะแบบกำลังจะทำพาเชียลเนาะ แล้วคุณคิดว่ากุ้งกำลังทำอะไรอยู่คิดอะไรอยู่นะคะเกษตรกรจะบอกว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้เนี่ยฉันจะจับเธอขึ้นมานะแต่กุ้งก็จะบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วฉันควรจะอยู่ในน้ำตลอดเวลาถ้าเธอจับฉันขึ้นมาเธอคุณก็ต้องเอาฉันใส่ในน้ำสินะคะ แต่เพราะว่ามันคงบอกเราไม่ได้เนอะแต่ว่าเราสามารถใช้วิธีการสังเกตนะคะโดยที่ไม่จำเป็นต้องตักกุ้งขึ้นมาส่งไปตรวจแลบนะคะว่ามันเครียดหรือเปล่าก็โดยใช้หลักสวัสดิภาพของสัตว์นะคะโดยที่ไม่ต้องหยิบมันมาฉีกมาตรวจอะไรนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรบ้าง จะมี4ด้านนะคะมีเรื่องสภาพแวดล้อมพฤติกรรมสุขภาพแล้วก็โภชนาการ นะคะโดยใช้คะแนนง่ายๆเลยค่ะ ที่1 2 3นะคะบางทีบางคนอาจจะบอกว่าก็ทำอยู่แล้วนะแต่ว่าอาจจะจดบันทึกไว้ในสมุดไม่ได้เอามาแปลผลนะคะ1ง่ายมากเลยค่ะก็คือตัวที่ปกตินะคะอันนี้ยกตัวอย่างกรี แล้วก็ถ้าเกิด2เนี่ยก็คืออยู่ในภาวะที่กุ้งพอโตได้นะคะแต่ว่าก็ไม่ได้โตดีที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าในสภาวะวิกฤตนะคะนั่นหมายความว่ามันมีโอกาสที่จะตายยกบ่อได้นั่นเอง แล้วเราก็จะมาวัดเลยค่ะว่าอย่างเช่นเรื่องตัวชี้วัดสิ่งแวดล้อมนะคะง่ายๆเลยอุณหภูมิน้ำ pH ความขุ่นใสนะคะซึ่งอันนี้เนี่ย ถ้าเกิด เดี๋ยวแวะไปที่บูธนะคะสามารถไปโหลดตัวชี้วัดอันนี้ได้เลยนะคะทำเป็นไฟล์ไว้แล้ว แล้วก็ไปทดลองนะคะตรวจสุขภาพกุ้งได้เช่นกันค่ะอันนี้ก็มีก็ทำโมเดลมาให้นะคะเดี๋ยวให้เผอิญมันไปตรงกับหัวข้อที่พี่เอเล่าโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะเดี๋ยวลองไปตรวจกันดูได้นะคะว่าสภาพกุ้งกุ้งตัวนี้เนี่ยสภาพเป็นยังไงเอ้ยทำไมหนวดมันไม่เท่ากันอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวมีนขอไปไวๆนะคะ ซึ่งในอย่างในภาพเรื่องกุ้งเนี่ยค่ะ เราก็จะดูหมดเลยนะคะว่าเริ่มจากกรีเริ่มจากดวงตานะคะหนวดแล้วก็เหงือกนะคะอันนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถติดตามแล้วก็รู้สถานะของสุขภาพได้ดี นะคะแล้วก็มีเรื่องพฤติกรรมด้วยถามว่าพอได้ข้อมูลพวกนี้แล้วเราเอาไปทำอะไรนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่พี่ๆเลยพี่ๆจะเอาไปเป็นเครื่องมือในการสื่อสารการตลาดกับผู้บริโภคก็ได้นะคะพี่ๆที่เป็นทำบริษัทเอาเครื่องมือเนี้ยไปคุยกับเกษตรกรก็ได้ค่ะเราขายอาหารให้เขาอยู่เราอยากจะมีเรื่องอะไรไปโทรคุยทุกวันเอาเรื่องนี้ไปคุยได้ค่ะเดี๋ยวมีช่วยแนะนำให้ได้เจอกันที่บูธได้นะคะ อันนี้จะเป็นแอปพลิเคชันหรือว่าบอกพี่ไม่อยากใช้แอปอ่ะอ๋อมีแบบกระดาษให้ด้วยค่ะทำเตรียมไว้แล้วนะคะเดี๋ยวไปดูที่บูธได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดทำแล้วอยากจะไปต่อนะคะสามารถ ทำเป็นสแตมป์นะคะโชว์ได้เลยค่ะว่าฟาร์มเราใส่ใจในเรื่องนี้ ฟรีนะคะทั้งหมด ฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะเรามีเครื่องมือในการแนะนำมากมายไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์นะคะภาษาไทย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสามารถเอาไปใช้ฝึกอบรมพนักงานด้วยก็ได้นะคะ หรือจะใช้อาจารย์อาจจะเอาให้เด็กๆเนี่ยไปฝึกทำเก็บคะแนนด้วยก็ได้นะคะ แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็คือในปี 2024 เนี่ยเราก็พบว่ามีเกษตรกรนะคะอันนี้ในของปานินเนาะทำในเรื่องของ ใช้ว่ามากขึ้นนะคะแล้วก็มีคนเรียนมากแล้วว่ามากกว่า 5,500 คน นะคะเพราะเราเชื่อว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ควรจะเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าถึงได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะเพราะเป็นทุกคนมีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไปด้วยกันค่ะ นะคะก็สามารถติดตามเพิ่มเติมนะคะได้ที่บูธวันนี้นะคะมีอยู่ถึงพรุ่งนี้ตอนเย็นนะคะแวะมาพูดคุยสอบถามได้เลยหรือว่าอยากจะมา develop โปรแกรมร่วมกันไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานการศึกษานะคะบริษัทอาหารบริษัทค้าปัจจัยได้นะคะติดตามได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ก็เป็นการยกระดับนะครับยกระดับสวัสดิภาพกุ้ง อยู่บนเวทีนิดนึงครับถามด้วยภาพรวมแล้วกันนะครับกุ้งไทยณวันนี้เองเนี่ยจุดไหนข้อไหนที่ต้องมีการยกระดับ มากที่สุด จุดไหนฮะเรื่องความหนาแน่นเรื่องคุณภาพน้ำเรื่องสิ่งแวดล้อม
จริงๆแล้วอะเรื่องมีคิดว่าจากที่ไปคุยกับหลายๆท่านนะคะแล้วก็คุยกับหลายๆที่อะเชื่อว่าเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ทุกคนทำอยู่แล้ว นะคะ เรารักษาคุณภาพให้ดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไม่ได้หยิบขึ้นมา โฆษณา ไม่ได้หยิบขึ้นมาใช้งานต่อนะคะเพราะบางทีเราไปตรวจสุขภาพกุ้งทุกวันเราก็จดแล้วก็ใส่ในสมุด ไม่ได้หยิบขึ้นมาดูแต่พอมันมีระบบให้คะแนนเนี่ยค่ะเราก็สามารถประเมินได้ว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะเราทำได้ดีขนาดไหนนะคะมีจุดไหนที่จำเป็นต้องปรับปรุงหรือเปล่าแล้วนอกจากนี้ค่ะเราสามารถเอาเรื่องที่เราทำทุกวันเนี่ยมาโฆษณาได้ด้วยค่ะพี่ว่าเราให้ความใส่ใจในเรื่องของสวัสดิภาพสัตว์ แล้วก็เป็นเครื่องมือให้กับพนักงานไปคุยกับลูกค้าค่ะว่า เราจะมาปรับปรุงเรื่องนี้ได้ไงนะคะก็เรียกได้ว่า ทำดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าหยิบขึ้นมาพูดให้ชัดเจนในภาษาที่ทั้งโลกเขากำลังใช้เหมือนกันค่ะใช้แบบนี้ดีกว่า
ชัดเจนครับว่ากุ้งไทยงั้นดีมีมาตรฐานดีอยู่แล้วนะ
ใช่
โอเคแล้วก็สามารถที่จะชูโรงได้แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำ
เรียกว่า ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ
เพียงแค่ไปประเมินแบบสอบถามนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดสนใจอยากจะได้เครื่องหมายนะคะก็ต้องมีลงทะเบียนนิดหน่อยแต่ว่าเขาบอกได้เลยค่ะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายจริงๆ
แล้วก็ โอเคครับก็ขอบคุณมากครับก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งยกระดับมาตรฐานกุ้งไทยนะครับในโอกาสเดียวกันนี้ผมขอ
ขอบคุณมากค่ะ